Now put your hands up, put your hands up, put, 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 put your hands up, put your hands up, put, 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 put your hands up, put your hands up, put, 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 put your hands up, put your hands up.
โดน เจ็บไปดิ เอาไปนัด เอาไปนัดเจ็บไปดิเอาไป
เฮ้ยย่อไปให้เขาดิเนี่ย ที เอ็น ที ดู ที เอ็น ที ล่อไปให้เขา
ย่อบ้าน
ล่อให้หน่อยดิ ยิงธนูเฉียวๆอะ
เฮ้ย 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 ตามกูมา
ยิงธนูดิมันจะได้ตามมา
เออ เออ ตามมาตามมา
ยิงธนูเร็ว เร็วมายังมายัง
นี่
มายังมายังมายัง
มาแล้ว มาแล้ว
มายังอยู่ไหนอยู่ไหนมาไม่ไหนวะอยู่ไหนวะ
Get around going around เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามา บอกว่ามาแล้วอะ ไหนวะโอ้โหอยู่สกไกล
ไอ้เชี่ยกูโดนเลยเนี่ย
ยิ่งแหลกอยู่ เอ้ยคุณวาง ที เอ็น ที แล้วกันเดี๋ยวผมล่อมันเองโอเคนะ บอกด้วยตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าแค่ จะวางเนี่ย
เออวางตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมล่อเอง
สถานบูชาเว้ย Enderman จะตายภายใน EnderDragon จะไอ้เชี่ยเล็ก
เออโดน nice ลงมาดิ ลงมา ได้ยังได้ยังจุดเลยจุดอย่าเพิ่งจุด
เดี๋ยวเหี้ยเดี๋ยว
อย่าเพิ่งจุดนะ จุดดิโอ้โหจุดดิไม่ทันด้วย
จะจัดเวอร์ชัน
ไม่ต้องแล้วเอาไปเอาไปเดี๋ยวบอกจังหวะให้อยู่ไหนวะ
จะจัด Ultimate Version ให้แม่ง
เอ้ยเฮ้ยเตรียมตัวจุดนะจุดเลยจุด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 จะจุดจะจุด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 
มึงจูเหี้ย
จุดจุด เฮ้ยมาแล้วจุดเร็วจุด
เต็มตัวอะไรอ่ะเฮ้ยยูฮู
จุด เช้าอี ไม่ทันอีกแล้วโอ้
โอ้ย
จะจุดไฟดิเอา redstone ปักวางก็เสร็จแล้วโอ้เอาใหม่เลย
เออ
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย บอกด้วยอยู่ตรงไหน เอ๊ะ
ออกไป
เอ๊ะ มาแล้วมาแล้ว ไม่มาวะ EnderDragon ตอนนี้เลือดชีวิตอยู่ห้าเหลือเหลือกี่ขีดวะครึ่งหนึ่งพอดีนะ
เฮ้ย
โอ้ไปโดด อุ้ยมาแล้วมาแล้วไปตรงนั้นใช่ไหมเตรียมตัวนะ เดี๋ยวยิง พี่มาถัดมาดิเว้ยเฮ้ยมาแล้วจุดเลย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  จุดโอ้โหช้าอีกแล้วโอ้ยไอ้ฟ้าทำไมความรู้สึกช้าเลยวะ ไม่ทันเลย
เฮ้ยกูปักหลายอันเลย
เป็นสักไม่โดนเมื่อกี้ เอาสูงๆเลยไหมสูง
มาช่วยกูสร้างดีกว่าดีกว่าไปล่อแม่งแล้วก็ล่อแม่งทีเดียว วางแม่งทั้งแมปเลยแม่งตายห่ากัน
ๆอ่ะฮะ แล้วก็ล่อ Ender Dragon เรียบร้อยแล้วโอเค ไอ้ปาร์ตดูของเขา มาแล้วรู้สิ เฮ้ย Ender Dragon หายไปแล้ว
เอายัง
Ender Dragon ไปไกลมากเดี๋ยวต้องรอมาให้
กูพร้อมละ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเร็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 ว
It will
เปล่าสั่งเขาเลย
getting around <laughs> อะไรไอ้เหี้ย
จุดทำไม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ดูดิบังเลยอะ โอ้ไม่ถึงเว้ยมันทำ ที เอ็น ที หายเลยอะเห็นว่าความโหดของ Ender Dragon
คนโง่แม่ง
คุณเป็นคนวาง ที เอ็น ที แล้วกันผมหา Ender Dragon ไม่เจอละ แป๊บนึงนะ ไม่หล่นไม่หล่น
เฮ้ย Ender Dragon มันชนอะไรแล้วแตกมั่งอะ ฮะชนอะไรแล้วไม่แตก
เฮ้ยเสียงอะไรครับ
Ender ชนอะไรแล้วไม่แตก
ปันครับ คุณเบาเบาเสียงอะไรสักอย่างนี่เสียงอะไรดังมากเลย
ฮะ เฮ้ย Ender ชนอะไรแล้วไม่แตก
ก็นี่ไง ที่ของ Ender เนี่ยไอ้สีเขียวฟองเหมือนฟองน้ำเนี่ยแล้วก็ไอ้ obsidian แล้วก็ bedrock อะที่ชนไม่แตกทุกอย่างแตกหมดใช่ป่าวะ
เสร็จกูเด็กเชี่ยอี Ender มึง
จะเอาไงอะ
จะต้องตะลึงกับแผนครั้งใหม่ของกู
มาแล้วมาแล้วเป๊ะเต็มเต็ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นอ่ะ
เร็วๆเอาเยอะๆเลยดิ
แผนครั้งใหม่ของกู Ender แม่งไม่รอดน่ะ
นะฮะ คลิปนี้ฆ่า Ender Dragon <laughs> ดูว่าฆ่า
เอาแหละเหี้ยกูไม่รอดละ
Ender Dragon มันนานมากเลย ดูว่าหากต้องคัดไป ต้องคัดแล้ว ไม่
ต้องคัด
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าตัดตอน ใจยังไม่รู้เรื่องเลย โอเค โอเคไม่โดน อ่ะไม่โดน
เนี่ยเสาเนี่ยแหละจะฆ่าแม่ง
ไม่โดนเหรอ หันมาแล้วหันมาแล้วเปียะเต็มเต็มหน้าเปียะเต็มเต็มหน้า
เหลือให้กูหน่อย
นั่นไงมันลกแล้วนะเฮ้ยมันลงไปล่างแล้วเร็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 ว ล่อมันอยู่เนี่ย เฮ้ย Ender Dragon เอ้ย Ender Dragon รู้สึกจะบาดเจ็บนะ ดูดิยิงครั้งหนึ่งมันเปลี่ยนทางเลี้ยวทุกครั้งเลย
โอ้ยเชี่ยโอ้โหแม่งชนกู
ทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะเอาจริงเหรอ เอาก็เอาเลย
เออเชื่อกูดิ
นะครับ เราเสียเวลาเอ้ยโหเห็นป่ะ bedrock มันทำก็ไม่แตก ถ้ามันโดน ที เอ็น ที จางๆด้วยเขาว่ามันตายแน่ เราทำไม่ได้มันยากเกิน เอ้ยโอ้หายยังเห็นได้ชัด อีกรอบอีกรอบอีกรอบอยู่นิ่งๆเว้ย อีกรอบนึงอีกรอบนึงเดี๋ยวเขาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
EnderDragon ให้
ไม่ใช่เอามึงก็เอา bedrock มึงก็ช่วยกูเอา bedrock หุ้ม
เออเออ
ที เอ็น ที ดิมันมากดเลย
มันมาแล้วไม่มาเว้ยมาวะมาสิ มาแล้วเฮ้ยโอ้
เหี้ย
ไม่ทันเว้ย อะไรวะ
เอา bedrock หุ้ม ที เอ็น ที กูบอกมึง
จะให้มันติดหลุมกับดักเหรออ้าวอันนี้ก็เป็นคลิปที่เราจะสร้างกับอีกแล้วเห็นป่ะบอกแล้วขี้เกียจมากเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วระเบิดทันไหม โอ้ไม่ทันเว้ย
เหี้ยระเบิดใส่เราเนี่ยโอ้
<laughs> เอ้ยกระตุกเลย
ย
<laughs> เอ้ยคุณวางใหม่เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยแผนของคุณปั้นดีมากไม่ต้องรอมันก็มามันก็มาเองแล้วอะดีมาก ผมเพิ่งรู้ว่าคุณฉลาดเรื่องนี้เนี่ย
ถ้าเราสร้าง เฮ้ยกูว่ายืนแม่งตรงนี้ยิงธนูแม่งเลยอย่างนี้
อยู่ไหน
ทำเลดีเฮ้ยใครจุดอีเหี้ย
มันมาแล้ว โอ้มาก่อนมาหลังโอ้ย <laughs> คุณอยู่ไหน สามขีด
ขอมอบให้กับคนเจริญเจริญลูก
อยู่ไหนอยู่ไหนหายนี่แล้วก็นี่ มายังมายัง หรือจังหวะก่อนนะถ้ามาหันหน้ามาเราต้องปักเลยนะมาแล้ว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 เฮ้ยขอให้ทันขอให้ทันขอให้ทัน
มาแล้ววู้
ไม่ทันเฮ้ยทันนะ
วู้ เฮ้ย
ทันนิดเดียวเว้ยเราต้องเอาก่อนเว้ยเพราะมันทำลายที
เฮ้ยทันเว้ย แผนกูเสร็จแล้วบรรลุ
เอ็น ทีใหม่เลยอะ ใหม่รีบรีบวางรีบวางรีบวาง มายังวะ มาอีกแล้วอะ
โดนประสาทสับอีกไหมเนี่ย
ไปเลยไป เฮ้ยดูดิว่ามันมายัง เทียเฮ้ยปิดท้ายด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ทันอีกแล้วไอ้
มาแล้ว
<laughs> ดับเลย
ดันมึงตก
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดูอยู่ผมดูให้ผมกะเวลาถูก
ผม
โอ้ เรียนทำไมวะ
เฮ้ยแม่งมายังวะ
Now put your hands up, put your hands up, put, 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 put your hands up, put your hands up, put, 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 put.